เช้าวันแต่ง ฟ้าสว่างแต่เช้า เสียงไก่ขันแข่งกับเสียงคนในบ้านสายหยุดที่เดินกันขวักไขว่ เตรียมงานแต่งแบบเรียบง่าย โต๊ะไม่กี่ตัว เสื่อปูนั่งปูไว้กลางลานบ้าน กับข้าวมีแค่ไม่กี่อย่าง แต่สายหยุดกลับยิ้มทั้งน้ำตา เธอนั่งอยู่ในห้อง แต่งตัวเงียบๆ ใจหนึ่งดีใจ อีกใจก็หนักอึ้ง เพราะรู้ดีว่างานวันนี้ แม่คำปันไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลย สายหยุด เอ็งแน่ใจนะ พ่อเที่ยงถามเสียงเบา แน่ใจพ่อ สายหยุดเลือกแล้ว เธอตอบทั้งที่มือเย็นเฉียบ แม่คำปันยืนกอดอกอยู่หน้าบ้าน มองออกไปทางถนนลูกรังที่ขบวนเล็กๆของฝ่ายชายกำลังเดินมา เขยจนจริงๆ แม่คำปันพึมพำ ขบวนแค่นี้จะเอาหน้าไปไว้ไหน พ่อเที่ยงถอนหายใจ เขามีแค่นี้จริงๆ ก็เพราะมันจนไง ฉันถึงไม่อยากได้ เสียงแม่คำปันแข็ง เพชรเดินนำขันหมากมา สีหน้าเรียบ สุภาพ เสื้อผ้าสะอาดแต่เก่า เขารู้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบลานด้าน ว่าสายตาที่มองมาไม่ได้ยินดีทั้งหมด สวัสดีครับแม่ เพชรยกมือไหว้ แม่คำปันเหลือบมองตั้งแต่หัวจรดเท้า มาแล้วหรอ น้ำเสียงเรียบแต่เย็น ของแค่นี้เอง เพชรยิ้มบางๆ มีเท่าที่ผมหาได้ครับ ก็สมตัวดี แม่คำปันพูดต่อหน้าคนทั้งลาน แต่งงานทั้งที สินสอดยังไม่สมศักดิ์ศรีลูกฉัน สายหยุดที่ได้ยินจากในห้องใจหายวาบ แม่ ไม่ต้องพูด แม่คำปันตัดบท ฉันพูดความจริง ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ บางคนมองเพชรอย่างสงสาร บางคนส่ายหน้า เพชรก้มหน้ารับคำพูดนั้นเงียบๆ เขารู้ว่าถ้าพูดอะไรออกไป จะมีแต่ทำให้สายหยุดลำบากใจ แม่ ถ้างานไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรหรอก สายหยุดพยายามพูดดี เอ็งเงียบไปเลย แม่คำปันหันขวับ ชีวิตคู่ไม่ได้กินลมกินแล้ง พ่อเที่ยงพยายามไกล่เกลี่ย วันนี้วันดีนะคำปัน ดีตรงไหน ได้เขยจนมาอยู่บ้าน พิธีดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนงานแต่งอื่น มีแต่ความอึดอัดที่ลอยอยู่กลางลาน เพชรนั่งพับเพียบ ยกน้ำชาอย่างนอบน้อม ผมสัญญาว่าจะดูแลสายหยุดให้ดีที่สุดครับ แม่คำปันหัวเราะหยัน คำพูดมันกินไม่ได้หรอกพ่อคุณ สายหยุดน้ำตาคลอ แม่ อย่าพูดแบบนี้ ฉันพูดให้มันรู้ที่ต่ำที่สูง เพชรเงยหน้าขึ้นครั้งหนึ่งก่อนก้มลงอีก ผมจนจริงครับ แต่ผมไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร แม่คำปันจ้องเขา งั้นก็จำไว้ เขยจน อยู่บ้านนี้ต้องรู้ที่ต่ำที่สูง คำพูดนั้นดังชัดจนเงียบทั้งลาน พ่อเที่ยงลุกตา สายหยุดกำมือแน่น เพชรเหมือนถูกตบกลางใจ แต่เขายังยิ้มบางๆ ครับแม่ งานเลี้ยงจบเร็ว คนเริ่มทยอยกลับ เพชรยืนมองเรือนไม้หลังใหญ่ของแม่ยาย ลมพัดเอื่อยๆ กลิ่นดินลอยมา เขาได้ยินเสียงแม่คำปันพูดกับชาวบ้าน ถ้าอยู่ไม่ได้ก็อย่ามาโทษฉัน สายหยุดเดินมาข้างเขา เพชร ขอโทษนะ เขาหันมายิ้มให้เมีย ไม่เป็นไร พี่รู้อยู่แล้ว แม่ฉันปากแรง พี่จะทน เขาตอบสั้นๆ แต่แน่น ในใจเพชรมองเรือนหลังนั้นอีกครั้ง เขารู้ว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ก็สัญญากับตัวเองเงียบๆว่า เพื่อผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาจะอดทนให้ถึงที่สุด แม้จะต้องยืนอยู่ใต้ชายคาที่ไม่เคยต้อนรับเขาก็ตาม หลังงานแต่งผ่านไปไม่กี่วัน เพชรกับสายหยุดก็ต้องขนเสื้อผ้ามาอยู่บ้านแม่คำปัน บ้านไม้หลังใหญ่ที่ดูโอ่อ่า แต่บรรยากาศข้างในกลับหนักอึ้งตั้งแต่ก้าวแรกที่เพชรยกกระสอบผ้าเข้ามา ของแค่นี้เองหรอ แม่คำปันพูดลอยๆ ทั้งที่ตาเหลือบมอง สมกับเป็นเขยจน สายหยุดหน้าเจือน แม่ ไม่ต้องพูด แม่ไม่ได้ด่า แม่พูดความจริง เพชรยิ้มฝืนๆ ไม่เป็นไรหรอกสายหยุด เดี๋ยวพี่จัดการเอง คืนแรกยังไม่ทันได้นอนสบาย เช้าตรู่แม่คำปันก็เคาะประตูดังปัง เขย ตื่นได้แล้ว บ้านนี้ไม่มีใครกินข้าวเปล่าๆ เพชรรีบลุก ครับแม่ หลังบ้านรก ไปถางหญ้าให้หมด แล้วก็ไปตักน้ำใส่ตุ่ม สายหยุดรีบพูด เดี๋ยวสายหยุดช่วย แม่คำปันหันขวับ ไม่ต้อง เขยกินข้าวบ้านกูก็ต้องทำงานใช้ คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำฐานะ เพชรก้มหน้า หิ้วจอบออกไปโดยไม่เถียง พอเที่ยงนั่งสูบยาอยู่ใต้ถุน มองตามด้วยสายตาสงสาร มันก็ขยันดีนะ เขาพูดเบาๆ ขยันแต่จนมันก็ไร้ค่า แม่คำปันตอบ เพชรถางหญ้าจนเหงื่อท่วม หลังเสร็จยังไม่ทันพัก แม่คำปันก็สั่งต่อ ไปช่วยยกข้าวสารให้ป้าข้างบ้านหน่อย ครับแม่ สายหยุดมองผัว ใจมันแน่น เพชร พักก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร พี่ไหว เขาตอบทั้งที่แขนสั่น กลางวันกินข้าวพร้อมกัน แต่บรรยากาศเงียบ แม่คำปันตักกับข้าวให้ลูกสาว ส่วนเพชรต้องตักเอง กินเยอะนักเดี๋ยวก็เปลืองข้าว แม่คำปันพูด เพชรชะงักมือ ครับ พอเที่ยงวางช้อน คำปัน มันก็ทำงานทั้งเช้า ก็เพราะมันกินข้าวบ้านฉันไง แม่คำปันสวนทันที สายหยุดวางช้อน แม่ ทำไมต้องพูดแบบนี้ทุกวัน เอ็งจะเข้าข้างผัวหรือเข้าข้างแม่ คำถามนั้นทำให้สายหยุดนิ่ง น้ำตาคลอ สายหยุดไม่ได้เลือกข้าง แต่เอ็งทำให้แม่ขายหน้า เลือกเขยจนมาอยู่บ้าน คืนนั้นสายหยุดนอนไม่หลับ เพชร ขอโทษนะ เธอกระซิบ ไม่ต้องขอโทษ พี่รู้ว่ามันไม่ง่าย เพชรตอบ แต่ในใจเขาหนักอึ้ง ทุกวันผ่านไปเหมือนเดิม งานหนัก คำดูถูกไม่ซ้ำหน้า ทำแค่นี้ก็เหนื่อย เขยแบบนี้จะเลี้ยงเมียได้ยังไง เพชรเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คน แต่เป็นแรงงานราคาถูก สายหยุดเริ่มอึดอัด ถูกบีบให้เลือกระหว่างความรักกับความกตัญญู เอ็งต้องคอยดูผัว อย่าให้มันขี้เกียจ แม่คำปันสั่ง เขาไม่ได้ขี้เกียจ สายหยุดเถียงเบาๆ เอ็งนี่มันเข้าข้างผัวจริงๆ พ่อเที่ยงได้แต่เงียบ เขาเห็นทุกอย่างแต่ไม่กล้าขัดเมีย เพราะรู้ว่าพูดไปก็ไม่ช่วยอะไร เย็นวันหนึ่งชาวบ้านแวะมาคุย แม่คำปันก็ไม่พลาด เขยฉันนะ จนแต่แรกฉันยังรับไว้เพราะลูก เพชรยืนอยู่ตรงนั้นได้ยินเต็มหู แต่ต้องขยัน ไม่งั้นก็ไม่มีที่ยืน ชาวบ้านบางคนมองเพชรอย่างสงสาร บางคนหัวเราะตาม แม่คำปันหันมาทางเขา ยืนทำไม ไปตักน้ำสิ จะให้แขกตักเองหรอ เพชรกำหมัดแน่น แต่ก็เดินไปตามสั่ง เสียงหัวเราะเบาๆดังตามหลัง เขารู้สึกเหมือนถูกถอดศักดิ์ศรีกลางบ้าน ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน คืนนั้นเพชรนั่งอยู่ใต้ถุน มองความมืด สายหยุดเดินมานั่งข้างๆ เพชร เราออกไปอยู่ข้างนอกไหม เขาส่ายหน้า ยังไม่ใช่เวลา แต่ในใจเขาเริ่มถามตัวเองว่า การอดทนแบบนี้จะพาเขาไปถึงไหน และใต้ชายคาเดียวกันนี้ ความเป็นคนของเขากำลังถูกเหยียบย่ำลงทุกวัน โดยไม่มีใครลุกขึ้นปกป้องเลย
เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า เพชรเริ่มรู้สึกว่าการตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องยากเท่าการลุกขึ้นมาเผชิญหน้าในบ้านหลังนี้ ทุกเช้าเขายังทำงานเหมือนเดิม ถางหญ้า ตักน้ำ เลี้ยงวัว ซ่อมรั้ว ทำทุกอย่างโดยไม่บ่น แต่คำพูดที่ฟังซ้ำๆ กลับกัดกินหัวใจมากกว่างานหนัก ทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ ขยเยอบ้านโน้นนะ เขามีรถ มีเงิน ไม่ต้องมาถือจอบแบบนี้ แม่คำปันพูดทุกครั้งที่มีโอกาส เพชรได้ยินจนชา สายหยุดยืนอยู่ใกล้ๆ ใจเธอหวิว แต่ก็ยังพยายามยิ้ม แม่ เพชรเขาก็ขยันนะ ขยันแล้วไง ถ้าไม่มีเงินมันก็ไร้ค่า คำตอบนั้นทำให้สายหยุดเงียบ คืนหนึ่ง เพชรนั่งเหม่ออยู่ใต้ถุนบ้าน สายหยุดเดินมานั่งข้างๆ เพชร เหนื่อยไหม เขาหัวเราะเบาๆ เหนื่อยใจมากกว่า อดทนหน่อยนะ เพื่อความสงบ เธอพูดเหมือนกล่อมตัวเอง พี่ก็อดทนมาตลอด เพชรตอบเสียงเรียบ แต่บางทีมันเหมือนเราไม่มีตัวตน สายหยุดกุมมือเขา แม่ฉันปากแรง แต่ลึกๆ เขาก็แค่ห่วง เพชรมองหน้าเมีย ห่วงหรือดูถูก พี่แยกไม่ออกแล้ว วันต่อมาแม่คำปันกลับจากงานบุญเล่าอย่างภูมิใจ เห็นไหมขยเยอบ้านป้าสมรนะ ซื้อทองเส้นใหญ่ให้เมีย เธอหันมามองเพชร ไม่เหมือนบางคน เพชรฝืนยิ้ม ผมยังไม่มีปัญญาขนาดนั้นครับแม่ นั่นแหละปัญหา ไม่มีปัญญา คำพูดนั้นดังชัดจนพ่อเที่ยงที่นั่งอยู่ด้วยสะดุ้ง คำปัน พอเถอะ ฉันพูดให้มันรู้ตัว แม่คำปันสวนทันที เพชรเริ่มคิดหาทาง เขาออกไปรับจ้างเพิ่ม ทำงานก่อสร้างตอนกลางวัน กลับมาช่วยงานบ้านตอนเย็น ร่างกายแทบไม่ไหว แต่เขายังหวังว่าถ้ามีเงินมากขึ้น อะไรๆจะดีขึ้น พี่ไปทำงานเพิ่มนะ เขาบอกสายหยุด จะไหวหรอ ต้องไหว แต่เมื่อแม่คำปันรู้กลับพูดอีกแบบ ไปทำงานข้างนอกแล้วงานบ้านใครทำ ผมจะกลับมาทำครับ เออ เก่งนัก ทำเหมือนจะรวย เธอประชด สุดท้ายก็จนเหมือนเดิม คำพูดนั้นทำให้เพชรนิ่ง เขารู้สึกว่าต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่เคยพอ เย็นวันหนึ่งฝนตกหนัก เพชรกลับมาช้า เสื้อเปียกโชก ไปทำงานหรือไปเที่ยว แม่คำปันถามเสียงแข็ง ไปทำงานครับ ได้เงินเท่าไหร่ นิดหน่อย เห็นไหม ไม่เอาไหน เธอสรุปง่ายๆ ต่อหน้าสายหยุด แบบนี้จะเลี้ยงลูกฉันได้ยังไง สายหยุดเถียง แม่ เพชรเขาพยายามแล้ว พยายามแต่ไม่สำเร็จมันก็ไร้ค่า เพชรยืนฟัง เหมือนอะไรบางอย่างในอกเริ่มร้าว พอเที่ยงมองเขา เหนื่อยก็พักบ้าง เพชรยิ้มจางๆ ไม่เป็นไรครับพ่อ แต่ในใจเขาเริ่มถามตัวเองว่า การอยู่ที่นี่เขาเหลือศักดิ์ศรีอะไรบ้าง คืนหนึ่งเพชรกับสายหยุดนั่งกินข้าวเงียบๆ สายหยุด พี่ถามจริงๆนะ อะไร ถ้าเราออกไปอยู่เอง เองจะไปไหม เธอชะงัก แม่ฉันจะเสียใจ แล้วพี่ล่ะ เขาถามเบาๆ พี่ก็เสียใจทุกวัน สายหยุดน้ำตาคลอ พี่ก็รู้ ฉันอยู่ตรงกลาง ความตึงเครียดในบ้านเพิ่มขึ้นทุกวัน แม่คำปันพูดแรงขึ้น เพชรเงียบมากขึ้น จนบรรยากาศเหมือนเชือกที่ดึงตึง ขยเยอบ้านนี้ไม่มีอนาคต แม่คำปันพูดกับชาวบ้านต่อหน้าเขาอีกครั้ง เพชรยืนฟังใจมันชาไปหมด คืนนั้นเขานั่งมองมือของตัวเอง มือที่เต็มไปด้วยรอยด้านจากงานหนัก พี่ทำอะไรผิด เขาพึมพำ สายหยุดเดินมาหา เพชร เขาเงยหน้ามองเมีย แววตาไม่เหมือนเดิม ถ้ายังเป็นแบบนี้พี่คงอยู่ไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้สายหยุดสะอื้น เธอรู้ดีว่าความอดทนของคนจนกำลังจะถึงขีดสุด และถ้าวันนั้นมาถึง บ้านหลังนี้อาจไม่เหลืออะไรเหมือนเดิมอีกเลย
เย็นวันนั้น บ้านแม่คำปันเงียบผิดปกติ ลมพัดใบกล้วยเสียดสีกันเสียงดังเหมือนลางไม่ดี เพชรเพิ่งกลับจากงานรับจ้าง เสื้อเปื้อนปูน มือด้าน สายหยุดเดินตามหลังเข้าบ้าน ใจเธอหนักอึ้งตั้งแต่เช้า เพราะรู้ดีว่าเรื่องที่ค้างคาอยู่กำลังจะปะทุ แม่คำปันนั่งกอดอกอยู่กลางเรือน สีหน้าเคร่ง กลับมาพอดี เธอพูดเสียงแข็ง วันนี้ฉันจะคุยให้รู้เรื่อง พอเที่ยงนั่งอยู่มุมเรือน สูบยาเงียบๆ ไม่กล้าสบตาใคร เพชรยกมือไหว้ มีอะไรหรือครับแม่ อย่ามาเรียกแม่ ฉันไม่ได้อยากมีเขยแบบเอ็ง คำพูดนั้นฟาดลงกลางใจ สายหยุดรีบพูด แม่ใจเย็นๆก่อนนะ เอ็งก็เหมือนกัน เลือกผัวแบบนี้ เอาหน้าฉันไปไว้ไหน แม่คำปันตวาด เพชรกำมือแน่น ผมไม่เคยคิดจะทำให้ใครอับอาย แต่ความจนของเอ็งมันอับอาย แม่คำปันพูดดัง คนจนไม่มีวันคู่ควรกับลูกฉัน สายหยุดน้ำตาคลอ แม่พูดแบบนี้มันแรงไป แรงก็ช่าง ฉันพูดความจริง แม่คำปันหันไปชี้หน้าเพชร เอ็งอยู่บ้านนี้มีแต่จะทวง เพชรสูดลมหายใจลึก ถ้าแม่คิดอย่างนั้น ผมก็พร้อมจะไป คำพูดนั้นทำให้ทั้งบ้านเงียบ พ่อเที่ยงเงยหน้าขึ้น เพชร ใจเย็นก่อน แม่คำปันสวนทันที ไปเลยก็ดี ฉันไม่รั้ง สายหยุดสะอื้น แม่จะไล่เขาแบบนี้เหรอ ถ้าเอ็งยังเลือกมัน เอ็งก็ออกไปพร้อมกัน แม่คำปันพูดชัดทุกคำ สายหยุดชะงัก ใจเธอเหมือนถูกบีบ เพชรหันมามองเมีย สายหยุด พี่ไม่อยากให้เอ็งลำบาก ฉันลำบากอยู่แล้ว เธอพูดทั้งน้ำตา อยู่ตรงกลางแบบนี้ แม่คำปันตะคอก เลือกมา จะเอาแม่หรือเอาผัวจนๆนี่ สายหยุดมองหน้าแม่ เห็นทั้งความโกรธ ความหยิ่ง และความกลัวเสียหน้า แล้วหันมามองเพชร เห็นความเหนื่อยล้าแต่ยังยืนตรง แม่ ฉันรักเพชร คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟ แม่คำปันปัดมือ งั้นก็ไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ เพชรพยักหน้า ผมจะไปเองครับ ไม่ต้องไล่ เขาหันไปเก็บเสื้อผ้า สายหยุดรีบตาม เพชร เดี๋ยว เอ็งจะไปไหน แม่คำปันตะโกน ไปกับผัวเอ็งเหรอ สายหยุดยืนนิ่งก่อนตอบเสียงสั่นแต่ชัด ใช่ พอเที่ยงลุกขึ้น คำปัน อย่าทำแบบนี้เลย ใครจะขวางก็ช่าง ฉันตัดแล้ว แม่คำปันพูดเสียงเย็น เพชรสะพายถุงผ้าใบเก่าเดินออกมาหน้าบ้าน หยุดยืนหันกลับ ผมขอบคุณที่เคยให้ที่ซุกหัวนอน แม่คำปันหัวเราะหยัน ไม่ต้อง ขืนอยู่ต่อก็รกบ้าน สายหยุดเดินตามออกมา มือสั่น แม่ แม่คำปันหันหลังให้ ตั้งแต่วันนี้ เอ็งไม่ใช่ลูกฉัน คำประกาศนั้นทำให้สายหยุดทรุดลงร้องไห้ เพชรประคองเมีย ไปกันเถอะ ชาวบ้านเริ่มมามุงดู เสียงซุบซิบดังขึ้น เขยจนโดนไล่ ลูกสาวเลือกผัว แม่คำปันยืนหลังตรง จำไว้ ฉันไม่มีลูกแบบนี้ เพชรจับมือสายหยุดแน่น พี่อาจไม่มีอะไรให้ แต่พี่จะไม่เหยียบศักดิ์ศรีใคร เขาพูดเบาๆ สายหยุดพยักหน้า ทั้งสองก้าวออกจากบ้านหลังนั้น ทิ้งความหรูหรา ทิ้งหน้าตาและชนชั้นไว้ข้างหลัง เหลือเพียงความรักที่ต้องแลกมาด้วยทุกอย่าง ขณะเดียวกัน แม่คำปันยืนมองตาม ใจหนึ่งสั่นไหว แต่อีกใจก็แข็งดั่งหิน เธอเชื่อว่าตัวเองรักษาหน้าตาไว้ได้ แม้จะต้องตัดลูกสาวออกจากใจ และเสียงประตูบ้านที่ปิดลงในเย็นวันนั้น ก็เหมือนปิดฉากครอบครัวเดิมลงอย่างไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
ชีวิตหลังออกจากบ้านแม่คำปันไม่ได้สวยงามอย่างที่สายหยุดเคยฝัน เพชรพาเมียไปเช่ากระต๊อบไม้เก่าๆริมทุ่ง หลังคารั่ว พื้นเอียง แต่เป็นที่ที่ไม่มีใครตะโกนใส่ ไม่มีคำดูถูก ทุกเช้าเพชรตื่นก่อนฟ้า เขาออกไปรับจ้างทุกอย่างที่มีคนให้ทำ แบกปูน ขุดดิน เลื่อยไม้ กลับมามือแตก เล็บดำ แต่ยังยิ้ม เหนื่อยไหม สายหยุดถาม เหนื่อยแต่สบายใจ เขาตอบสั้นๆ วันไหนเงินไม่พอซื้อกับข้าว สายหยุดก็เก็บผักริมรั้วมาต้มกิน เราจะรอดไหมเพชร เธอถามคืนหนึ่ง รอดสิ ถ้าเรายังไม่ทิ้งกัน เพชรตอบมั่นคง เวลาผ่านไป เพชรเริ่มมีงานประจำมากขึ้น คนในหมู่บ้านเริ่มเรียกใช้ เพราะรู้ว่าเขาขยันไม่โกง เขยคนนั้นน่ะทำงานดี เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยน สายหยุดได้ยินก็ยิ้มทั้งน้ำตา ขณะเดียวกัน บ้านแม่คำปันกลับเงียบเหงา พอเที่ยงจากไปด้วยโรคเก่า แม่คำปันอยู่คนเดียว วันหนึ่ง เธอล้มป่วยลง ไม่มีแรงลุก ใครก็ได้ช่วยที เสียงแผ่วๆของเธอดังไปถึงบ้านข้างๆ ข่าวไปถึงสายหยุด แม่ล้ม คนมาบอก สายหยุดชะงัก ใจมันตีกัน ฉันควรไปไหม เพชรมองเมีย แม่ก็คือแม่ ไปเถอะ พี่ไปด้วย เมื่อไปถึงบ้าน แม่คำปันนอนซูบซีด ผิดจากคนแข็งแกร่งในอดีต เอ็งมาทำไม เธอถามเสียงเบา มาดูแลแม่ สายหยุดตอบทั้งน้ำตา ไม่ต้อง ฉันไม่อยากได้ความสงสาร นี่ไม่ใช่ความสงสาร เพชรพูดเรียบๆ นี่คือหน้าที่ลูก แม่คำปันเหลือบมองเขา เขยจนอย่างเอ็งจะช่วยอะไรได้ เพชรไม่เถียง เขาลงมือหุงข้าว ต้มยา เช็ดตัวให้แม่ยาย ทำทุกอย่างเงียบๆ สายหยุดนั่งข้างเตียง แม่กินข้าวหน่อยนะ เอ็งยังเรียกฉันว่าแม่อีกเหรอ เรียกสิ แม่ก็คือแม่ แม่คำปันหลับตา น้ำตาซึม หลายวันผ่านไป เพชรยังคงดูแลไม่ขาด
ข้าวจืดไป แม่คำปันบ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ของทำใหม่ครับ เอ็งไม่โกรธฉันเหรอ เธอถาม โกรธก็โกรธได้วันเดียวครับ แต่คนป่วยรอไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้แม่คำปันนิ่งไป คืนหนึ่ง เธอเอ่ยขึ้นเบาๆ ฉันเคยพูดแรงกับเอ็ง เพชรยิ้ม ผมจำได้ครับ แต่ผมไม่เก็บ สายหยุดจับมือแม่ แม่รู้ไหมตอนนั้นหนูเจ็บมาก แม่คำปันน้ำตาไหล ฉันกลัวเสียหน้า กลัวลูกลำบาก แม่ทำให้หนูลำบากกว่าเดิม สายหยุดพูดตรงๆ เมื่อแม่คำปันอาการดีขึ้น เธอเริ่มมองเพชรต่างไป เอ็งขยันจริง เธอพูดวันหนึ่ง ผมไม่มีเงิน แต่ผมมีแรง แรงอย่างเดียวมันพอเหรอ พอสำหรับเลี้ยงคนที่รัก เพชรตอบ แม่คำปันเงียบก่อนพูดช้าๆ ฉันอาจดูคนผิด คำพูดนั้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกสายหยุด แม่ อย่าเพิ่งดีใจ ฉันยังไม่ลืมง่ายๆ แม่คำปันพูด แต่แววตาอ่อนลง วันหนึ่งชาวบ้านแวะมา เขยคุณคำปันนี่ดีนะ ดูแลแม่ไม่ห่าง แม่คำปันได้ยินเต็มหู เธอหันไปมองเพชรที่กำลังล้างจาน เอ็งเข้ามานั่งใกล้ๆ เพชรนั่งลง ฉันไม่ได้รับเอ็งเพราะเอ็งรวย เธอพูดชัด ฉันรับเพราะเอ็งเป็นคนดี สายหยุดร้องไห้ เพชรก้มกราบ ขอบคุณครับแม่ แม่คำปันยกมือสั่นๆ แตะหัวเขา ฉันทำร้ายพวกเอ็งไปเยอะ อดีตแก้ไม่ได้ แต่วันนี้แก้ได้ เพชรตอบ เย็นนั้นทั้งสามคนนั่งมองทุ่งนาเหมือนกัน ลมพัดเบาๆ เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันไหม สายหยุดถาม ถ้าเอ็งยังอยาก แม่คำปันตอบ บ้านนี้ยังมีที่ให้คนขยัน เพชรยิ้ม ผมขออะไรมาก ขอแค่ไม่ดูถูกกัน แม่คำปันพยักหน้า เรื่องราวจบลงโดยไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รอยแผลยังอยู่ แต่หัวใจเรียนรู้แล้วว่า ความจนไม่ใช่ความผิด และคุณค่าของคนไม่ได้วัดจากเงินที่มี แต่จากความดีที่ทำและศักดิ์ศรีที่รักษาไว้ได้จนวันสุดท้าย